นะ
เวลาที่เวลาปั๊มอาใช่ที่เหมือนกับคนตายไปแล้วก็ปั๊มขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ที่จะซื้อ
ใช่ครับ
ซื้อหมายถึงว่าซื้อไปบริจาค
ก็คือผมเป็นอาสาอยู่แล้วผมก็จะซื้อติดไว้บนรถเวลาเจอเหตุผู้ป่วยขอความช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ใช้ได้ครับแบบ
เครื่องหนึ่งเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นครับ
เครื่องหนึ่งเจ็ดหมื่น
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยพี่ออกห้าหมื่นนะอ่ะเนี่ยห้าหมื่น เดี๋ยวแชร์เฟซบุ๊กก่อน สวัสดีครับ เจอปะ เดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องรีบโยกไปโยกมาเลยตอนนี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยวันนี้ผมไลฟ์กันตอนเย็นเลยเพราะว่า บังเอิญว่านะครับเพิ่งจะโทรหาเจ้าของนะแล้วก็เจ้าของเขาก็โอเคนะครับขับรถมาจาก นู่นเลยเลียบทางด่วนนะครับวิ่งมา แถวพระรามสองนะครับ อ่าเดี๋ยวเจอครับพี่ละเดี๋ยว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 ลองแชร์ที่ Facebook ส่วนตัวก่อนเจอละ จะมาดูกระเพาะปลานะครับว่า อะไรยังไงเดี๋ยว สักครู่นะครับเดี๋ยวแชร์ก่อนหา Facebook ตัวเองไม่เจอ มาดูกระเพาะปลานะครับว่าโอเคโอ เฮ้ยสักครู่นะครับเดี๋ยวแชร์เดี๋ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมถามเขาอีกทีก่อนดีกว่า <laughs> เอาให้ชัวร์ก่อนว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเปิดดิเพิ่งเปิดโอ้โหเปิดเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอันนี้ผมถ่ายได้เนาะ เดี๋ยวผมผมโทรไปเองอันนี้ถ่ายได้เลยนะ
ได้ได้ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ถ่ายด้านหลังแล้วกันนะ สวัสดีครับอีกทีพี่
ครับ
ถือกล้องหน่อยตั้งหันหน้ามา หาแมสก่อนแมสไปไว้ไหนไม่เป็นไร เดี๋ยวพอดีมาดูอยู่แถวพระรามสอง พี่คือเออมึงไปนั่งด้านหน้าดีกว่ามั้งเอาด้านหลัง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 มาที่ด้านหลังเลยแล้วกันดับเครื่องเลยก็ได้ดับเครื่องเลยได้ไหม อ่ะสวัสดีครับอ่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลองดูไม่ไม่ต้องให้เห็นหน้าพี่กันนะ
กิโล
อ๋อ โอเค นี่ โอ้มันแตก
มันน่าจะเก่าเก็บนะครับผมไม่
มันแตก อันนี้ใช่ละ อันนี้คือใช่แบบที่ผมเล่นแล้วแต่มันแตกนี่
อืม
พวกนี้ต้องต้องไม่
ไม่แตกใช่ไหมครับ
ใช่มันหักแล้วเนี่ย ใช่ไหม กระเพาะปลา ร้าวเลยฮะ มันคือเขาอันนี้มันบางนะตรงนี้มันบาง
อือฮึ
ปกติมันจะหนา แต่เดี๋ยวผมลองชั่งดูคร่าวๆนะว่าห้าร้อยกว่ากรัมนะ ห้าร้อยสิบสามกรัม แล้วตรงนี้มันหัก เยี่ยม คือปกติแล้วเนี่ยกระเพาะปลาพวกนี้ที่มันจะเล่นกันมันต้องแบบ ที่เมื่อเช้าผมบอกพี่อย่าให้มันดำอย่าให้มันเล่าอย่าให้มันดำตอนนี้อันนี้โอเคใช่แบบที่เล่นเจาะ
ผมไม่รู้ไงเมื่อ ที่บ้านเคยเหมือนพ่อเคยเอามาตุ๋นกินไปแล้ว
อันนี้มีตัวอีกมีอีกแล้ว
มีตัวเดียวเมื่อก่อนมีสามตัวแล้วเขาก็เลยเอามาตุ๋น
อันนี้คือตัวถูกอันนี้เขาเรียกอังโกย
อังโกย
อังโกยมันจะมีเส้น
อ๋อ
นี่อันนี้ไม่ใช่กิมจีนะนี่อังโกยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อธิบาย ไอ้พวกนี้ไม่ใช่นี่โง่อันนี้คือถูกสุด
ถูกสุดใช่ไหมครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ฝุ่นเต็ม ฝุ่นเต็มเลยนะพี่ พี่ลองดูนะ ให้พี่เห็นชัดๆว่าแต่นี่มันพวกนี้มันเน่าหมดแล้วนะ
อืม
อันนี้คือกินไม่ได้เวลาจะทำเนี่ยต้องต้องตัดทิ้ง
กินไม่ได้ ครับ
เหมือนคล้ายๆกันเห็นไหม แต่มันมีเส้น
ครับ
อันนี้ไม่มีเส้นเห็นไหม
อือฮึ
อันนี้วิธีการดูแลนี่ก็ไม่มีเส้นเห็นไหม
ครับ
ถ้ามีเส้นในพี่สองนี้ อันนี้เดี๋ยวพี่ลองอ่ะพี่ลองส่องดูก่อนอ่ะพี่ลองส่องขึ้น เห็นไหมมันมีเส้น
ครับ
อ่ะพี่ส่องอันนี้สองตัวนี้ เดี๋ยวจะได้อธิบาย
เป็น ใช่ไหม
อ่ะ เป็นหน้า ไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้ก่อนไม่เป็นไรคือตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเอ่อกระเพาะปลาเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่กิมจีถ้ากิมจีเนี่ยทรงมันจะใหญ่
ครับ
แล้วก็ลักษณะของมันเนี่ยมันจะไม่ยัดตูด
อือฮึ
ที่เราดูนะ แล้วแล้วเหมือนจมูกหมูไหม
ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ เป็นตัวถูก
อือฮึ
แต่ถ้ามันเป็นขา แล้วไม่มียัดตูด
ครับ
อันนี้เป็นตัวแพง อันนี้คือตัวถูกที่จะขายก็ได้ไม่ขายได้แต่แต่แต่ใบอันนี้อาจจะต้องเหลือสามแสน
ครับ
ที่ผมบอกพี่ว่าผมต้องไม่หัก
ครับ
อันนี้มันหัก เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวตัวนี้อันนี้โอเคไหมพี่ ตัวนี้
ก็โอเคแต่ว่าพอจะให้ราคาได้
อันนี้อันนี้ผมคือจริงๆแล้วผม
ไหมครับ
อันนี้ผมซื้อที่สามแสนสองแล้วกัน เพราะว่าอะไรที่ผมบอกไงที่ตอนเช้าว่าอย่าให้มันอย่าให้มันเน่า
อือฮึ ครับ
ถ้าถ้าถ้านี้เป็นแบบนี้นะ ไม่เอาเลย
อือฮึ
แต่อันนี้มันขาด มันหัก อันนี้สามแสนสองอันนี้พี่เก็บเลยก็ได้เพราะถ้าขายไอ้ตัวนี้ผมเอา ตัวเดียวแต่นี้ก็เน่าหมดกันละอะไรกันห้าหมื่นเลย อันนี้ผมซื้อที่หมื่นหนึ่ง ตัวนี้ถ้าพี่ขายผมซื้อหมื่นหนึ่ง
ครับ
อันนี้สามแสนสอง
ครับ
แต่ไอ้สองตัวนี้ไม่ตรงนี้โลนึงโลนึงประมาณหมื่นนิดหน่อยสภาพนี้ก็หมื่นนิดนิด
ไม่เอา อืม
อันนี้เดี๋ยวถึงโลไหมนั่งดูเล่นๆ นี่ไม่กี่พัน
ไม่ผ่านใช่ไหม
ใช่พี่ อ่ะแต่อันเนี้ยเวลาที่ผมให้คนอื่นดูเนี่ยมันเหมือนการสอนคนได้ว่าวิธีการดูมันไม่เหมือนกัน
อือฮึ ครับ ครับ
เห็นไหมพี่อย่างนี้ปุ๊บ แต่เนี้ยผมจะสอนเฉพาะคนที่มี
อือฮึ
แต่ถ้าไปบอกคนอื่นแล้วเดี๋ยวคนอื่นรู้วิธีการดู
อือฮึ
เอาเป็นรูจมูก
ครับ
เสร็จหมดพวกนี้เป็นอย่างนี้เสร็จแต่บางทีเมื่อเช้าพี่ถ่ายมามันไม่เห็น
ไม่เห็น
ใช่ไม่เห็นก็พี่ถ่ายด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังถูกไหม
อ๋อใช่ ครับ
พอเห็นนี้ปุ๊บเรารู้แล้ว
ใช่เพราะผมก็ไม่รู้ว่าต้องดูตรงนี้ด้วย
ใช่
เลยไม่ได้ถ่าย
อันนี้คือศูนย์ อ่ะอันนี้เท่ากับสองอันนี้ สามแสนสาม เอาตังในกระเป๋าให้
ให้ให้ให้มากกว่าสามแสนสามได้ไหมครับคือคืออันเนี้ยผมก็ตั้งใจว่าถ้าขายส่วนหนึ่งอ่ะคือผมทำงานอาสาผมก็อยากไปซื้อเครื่องกระกระตุกไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่งจะได้แบบมีเงินอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้อ่ะนะพี่ ปกติคู่เนี้ย ประมาณห้าพัน
ครับ
ผมซื้อที่เบ็ดเสร็จแล้วสามแสนห้า
อ่ะครับ
ดีไหม
ได้ได้
อ่ะโอเคนี่ซื้อสามแสนห้านะ เดี๋ยวผมว่าตังค์ให้พี่ก่อนไอ้ไอ้โก้มึงใส่ถุงดิ เพราะว่า ฝนมันฝุ่นหรืออะไรมืดเต็มไปหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวอธิบาย อันนี้อันนี้อันนี้สี่พี่ลองนับก่อนอันนี้สามแสนเดี๋ยวพี่
ครับ
โก้นับอีกครับ
น่าน่าจะผมยังไม่นับเลย
ก็ครบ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 นะเพราะว่าเพิ่งเบิกมาแต่เดี๋ยวลอง
ครับ โอเค
อันนี้จะอธิบายฟังคือเบื้องต้นเนี่ย มันต้องมีโหนก โหนกแล้วก็มันจะเป็นหลุมข้างใน นะครับแต่เนื้อมันจะไม่เหมือนนะมันมีสองพวกนี้มันมีหลายแบบนะพี่ มีโหนกก็มี โหนกแต่เป็นแบบผูก ถ้าโหนกปุ๊บแล้วเนื้อมันไม่ใช่ มันมันเป็นเขาเรียกปลาเมียที่บัญชาผมบอกพี่อะโลนึงไม่กี่หมื่นแต่พองี้โลนึงหลายหลายแสน
ครับ
แต่อันนี้มันแค่ห้าห้าร้อยกว่ากรัมอันนี้เป็นกระเพาะปลาแบบที่มันมีราคา สวัสดีครับ รู้จักผมเหรอฮะ
อยากครับผม
อ๋อเหรอฮะทำอะไรอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อพนักงาน
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอฮะ
ครับผม
มีพระมาดูเหรอ
ไม่มีครับผม
โอเคนึกว่ามีพระมา นี่อันนี้คือแบบที่มีราคานี่ซื้อเขาซื้อพี่เขาสามแสนห้า เดิมทีตกลงที่สามแสนสามหมื่น พี่ขออีกสองหมื่นพอดีพี่ผู้ชายท่านนี้อ่าถ่ายหน้าหน่อยคนดีนะครับจิตใจดีนะครับ ต้องการอีกสองหมื่นเอาเงินไปซื้อเครื่องกระตุกไฟใช่ไหมเขาเรียกอะไร
เอ อี ดี ครับ
ฮะ
เอ อี ดี เครื่อง เหมือนช็อตไฟฟ้าหัวใจอะครับ
เครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจ
เอ อี ดี ครับ
เอ อี ดี ปั๊มอ่ะเหมือนปั๊มเวลาคน
ใช่ครับ เวลาเรา ซี พี อาร์ เสร็จมันจะต้องมีเครื่องกระตุ้นหัวใจอีกทีใช่ไหมครับ อ่า
เวลาที่เวลาปั๊มอาใช่ที่เหมือนกับคนตายไปแล้วก็ปั๊มขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ที่จะซื้อ
ใช่ครับ
ซื้อหมายถึงว่าซื้อไปบริจาค
ก็คือผมเป็นอาสาอยู่แล้วผมก็จะซื้อติดไว้บนรถเวลาเจอเหตุผู้ป่วยขอความช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ใช้ได้ครับแบบ
เครื่องหนึ่งเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นครับ
เครื่องหนึ่งเจ็ดหมื่น
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยพี่ออกห้าหมื่นนะอ่ะเนี่ยห้าหมื่น อันนี้สามแสนห้านี่ผมซื้อพี่นะ
ครับ ครับ
อ่ะผมช่วยพี่ห้าหมื่นอ่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้ผมอันนี้อันนี้คือผมช่วยพี่เอาอีกห้าหมื่น
ครับขอบคุณครับ
เครื่องนี้เท่าไหร่เครื่องนี้เท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่นครับ
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้พี่ขอสองหมื่นแล้วนะ
ห้าหมื่น ใช่
อ่ะผมให้ห้าหมื่นถ้าครบเจ็ดหมื่นพอดีนะ
ได้ครับขอบคุณครับคุณบอย
เท่ากับอ่าเรายินดีเช่นกัน
ครับ
ถือว่าได้ร่วม พอดีพี่เขาเป็นอาสานี่นี่นี่รถคันนี้เลยนี่มาดูรถดูรถพี่เขาหน่อยปะ ตากล้อง รถ ambulance นะครับ พี่เป็นอาสาอยู่ที่นี่เหรอ
ผมเป็นอาสาของปอยตึงครับแต่อยู่ว่าเข้าเขตประจำเขตสนสำเร็จครับแต่บ้านผมอยู่บ้านผมอยู่นี่บ้านผมอยู่ท่าข้ามใช่ครับ
สอนอ อ๋อแล้วอันนี้มาจากไหนอ่ะ
เรือเนี่ยเป็นของของพ่อเลยตั้งแต่ประมาณถ้าประมาณก็สี่สิบปีได้แล้วครับ
เข้ามาใกล้ๆพี่
สี่สิบปีได้ละ
สัมภาษณ์หน่อยประมาณสี่สิบปีแล้วพี่อายุเท่าไหร่
ใช่ใช่ ก็เกือบเกือบอีกสามก็ใกล้จะสี่สิบแล้วครับ
อ๋อสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
ใช่ครับ
เป็นของพ่ออยู่แล้วที่บ้าน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เกลือเนี่ยไม่รู้พ่อเขาก็ชอบมาตุนเขาคิดว่ามีราคาเนี่ยมีแผ่นอย่างเงี้ยทั้งเมื่อวานเมื่อเช้าคุยกับพ่อพ่อเนี่ยที่เคยกินไป ถุนสองแผ่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกินไปแล้วสองแผ่น
ใช่
เหลือแผ่นเดียว
ใช่
อ๋ออันนี้คืออย่างนี้ที่เขาตกลงกับผมตอนเช้าเนี่ยประมาณสามแสนถึงสามแสนห้าแต่ต่อเมื่อมันต้องไม่เป็นอะไรเลยแต่อันนี้มันขาด นะก็เลยบอกเขาพี่ว่าจะซื้อจะซื้อพี่ชื่ออะไรฮะ
ที่บ้านครับ
อ่าบอกจะซื้อที่บ้านเนี่ยสามแสน พี่บาสก็โอเคเบื้องต้นแล้วก็พี่บาสพอดีมาขออีกสองหมื่นสามหมื่นก็ซื้อก็เลยซื้อตัวถูกๆพี่ก็มาครับแล้วก็เมื่อกี้พี่บอกว่าขออีกสองหมื่น เป็นเครื่องปั๊มปั๊มอะไรนะ
ปั๊มหัวใจ เอ อี ดี ครับ
เครื่องปั๊มหัวใจ เอ อี ดี
ใช่ครับกระตุกไฟฟ้า
โอเค ผมก็เลยช่วยสมทบไปอีกห้าหมื่นเพราะเครื่องนี้เจ็ดหมื่นจะได้เบ็ดเสร็จได้ซื้อเครื่องเลยนะ
ใช่ครับ
คันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ได้ครับ
ไปหาอีกเผื่อเจอ แต่ถ้าหนักเป็นกิโลผมซื้อนะแพงเลยนะแปดเก้าแสน
ได้ครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
ถ้าเป็นกิโลแพงแต่ถ้าพวกนี้มันมันแค่สิบกว่าตำลึงแต่ถ้าเป็นกิโลมันสามสิบกว่าตำลึง
ได้ครับ ได้ครับ
นะโชคดีนะครับพี่พี่บานนะยินดีครับโอ้
ครับได้เลยครับขอบคุณบอยมากครับที่ร่วมสนับสนุน
โอเคครับ
เอ อี ดี
โอ้โหนี่ได้เครื่องปั๊มด้วยนะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
โอเคอันนี้เก็บก่อนตอนนี้เดี๋ยวต้อง อันนี้คือ
สวัสดีครับคุณบอยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีพอดีดูไลฟ์สดก็เลยว่าพอดีอยู่แถวนี้พอดีก็
อ๋อดูไลฟ์สด แล้วรู้ได้ไงอยู่ตรงเนี้ย
ผมขอถ่ายรูป
เอาได้ได้ครับมาเอากล้องมา
แป๊บนึงเดี๋ยวผมบอก
แล้วรู้ได้ไงอยู่ตรงเนี้ยถ่ายไลฟ์สดแล้วรู้เลยตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่พอดีพอดีวันนี้มาที่โฮมโปรเนี่ย
อ่ะฮะ
พอดีดูไลฟ์สดเอ้าจอดรถอยู่แถว
อ๋อได้ครับมีพระมาดูเหรอ
ไม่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 ฮะ
หรือจะมาถ่ายรูป
ใช่ใช่ใช่
อ่ามาถ่ายรูปมาถ่ายเลยมาแต่ตอนนี้ให้ไปเอามีผ้าเปียกหน่อยไม่
ชื่อเปียก
ดูฮะ กระเพาะปลานะครับ <laughs> ดำปีเลย เดี๋ยวเราอามาถ่ายรูปมามา
รบกวนนิดนึงครับคุณบอย
โอเค
ขอบคุณนะครับ
อ่าย้อนแสงอ่าย้อนแสงอ่ามุมนี้อ่ามุมนี้มาที่ต้องอยู่ตรงนี้อ่ามุมนี้มา
ดูดูไลฟ์ด้วย
โอเค ขอบคุณครับพี่ครับยินดีครับ มามามาอ่ะเดี๋ยวเช็ดดูก่อนแล้วกัน เอาด้วยไหมเอาด้วยไหมเอาด้วยไหมอ่ะมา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 เดี๋ยว มามา แล้วนี่สองคนนี้รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าน้องเขาเป็นพนักงานอยู่ในนี้ครับ
อ๋อโอเครู้จักนะ
ครับ
ตอนแรกผมนึกว่าสะพายย่ามมาเลย โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาสวัสดีครับมามามาอ่ะพี่แมนกดกล้องนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าคนนี้นะสองคนนะโอเค มามาเลยมาเลย โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้น่ารักจังเลยเนี่ยกี่ขวบเนี่ย
ขอบคุณมากครับ ครับ
สองขวบห้าเดือนค่ะ
โอ้ แต่ดีนะครับนี่ได้ซื้อเครื่องปั๊มด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคครับโชคดีนะครับสวัสดีครับไปเรื่อยก่อนเผื่อเจออีก
ครับ ได้ครับครับขอบคุณครับ ได้ครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะ นี่ โอเคสวัสดีครับมา โชคดีนะพี่นะ โอเค พอดีเลยครับก็มาซื้อกระเพาะปลานะครับแล้วก็เดิมทีพี่เขาบอกผมว่าเขาเป็น อาสานะครับ ก็ยังยังไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องกลไกของอาสาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ โอ้โห โอ้ยโทรศัพท์ลม นะครับ ก็ เผอิญว่าพี่พี่ท่านเนี่ยพี่บาสเนี่ยพี่บาสเขาเป็นอาสาอยู่แถวเนี้ยแถวเนี้ย นะครับแล้วก็ส่งรูปพระไอ้ส่งรูปกระเพาะปลามานะครับก็ตกลงกันที่สามแสนนะครับตอนเช้าที่ตกลงกันที่สามแสนกับสามแสนห้าคือถ้ามาดูแล้วสมบูรณ์อ่ะซื้อสามแสนห้านะครับแต่บังเอิญว่ามันแตกแตกกลางนะครับก็ ก็ซื้อเขาซื้อกับพี่เอ่อซื้อพี่บาสเนี่ยในราคาสามแสน นะแล้วก็เขาก็ขออีกสองหมื่นสามหมื่นแล้วฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับเขาบอกว่ามีความตั้งใจจะซื้อเครื่องปั๊มหัวใจ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเครื่องอะไรนะครับแต่พี่เขาบอกมาก็เลยเลยสมทบอีกทุนอีกห้าหมื่นนะครับจะได้เป็นเจ็ดหมื่นเพราะว่าเครื่องนี้เจ็ดหมื่นเมื่อกี้เขาขอสองหมื่นแล้วก็ให้เป็นห้าหมื่นเป็นเจ็ดหมื่นถ้าก็ซื้อตรงเนี้ยแล้วก็ อย่างที่ผมเคยพูดนะฮะว่ากระเพาะปลาบางคนเนี่ย มันอยู่กับคนที่ไม่รู้เลยมันก็คือไม่มีค่ากินไปบางคนอ้าวมากินมากินนะครับตัวหนึ่งสามสี่แสนก็กินไปโดยที่ไม่รู้แต่ถ้ารู้เมื่อไหร่ก็คงไม่กล้ากินนะฮะอย่างคนเนี้ยรู้มามารู้ตอนสุดท้ายคือเหลือตัวเดียว นะเหลือตัวเดียวเราก็เลยเอามาขายเอามาขายเพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่ามีค่าบังเอิญว่าดูผมไลฟ์สดเนี่ยดูบ่อยๆแล้วก็เห็นเฮ้ยที่บ้านมีเว้ยก็เลยขนมาขายนะครับพอขนมาขายก็ได้เงินไปเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ไปเท่าไหร่วะ สี่แสนอ่ะสามแสนสามนะฮะไอ้สามแสนห้าแล้วก็อีกห้าหมื่นนี้ร่วมกับ พี่บาสเขาซื้อเครื่องปั๊มหัวใจนะครับสำหรับคนที่พอเขาเป็นอาสาสมัครอยู่แถวท้องที่นี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งแล้วก็ถือว่าได้ร่วมบุญกับพี่บาสด้วยแล้วถือว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งนะ <coughs> แล้วก็ตั้งใจที่จะ เอากระเพาะปลามาขายอย่างที่ผมบอกนะกระเพาะปลาบางครั้งอยู่กับคนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงนะครับ บังเอิญว่าส่งหาผมแล้วได้เงินนะครับได้เงินแล้วก็ได้เงินแบบง่ายๆแบบนี้นะใครมีนะครับก็ส่งมาได้นะหลายๆคนช่วงนี้ส่งมาหาผมทุกวันเลยฮะแต่ส่วนใหญ่เป็นปลาไม่แพง นะช่วงหลังปลาไม่แพงเนี่ยผมเพิ่งจะโละไปเนี่ยเพิ่งจะเหมาทิ้งไปเนี่ย น่าจะประมาณช่วงนี้ประมาณสักสองร้อยกว่าโลละ เบ็ดเสร็จแล้วเหมาไปเบ็ดเสร็จแล้วประมาณสี่ร้อยโลละคือตัวไม่แพงผมไม่อยากเก็บละเพราะว่ามันเต็มบ้านไปหมดตอนนี้เอาแต่ตัวแพงๆนะครับใครมีก็ส่งมานะครับผมรับซื้อหมดถ้าเป็นกระเพาะปลาแบบที่มีราคานะไม่มีราคาอาจจะไม่แพงไม่อยากจะซื้อแล้วเพราะไม่มีที่เก็บนะครับแต่บางทียกเว้น ยกเว้นแบบที่จะต้องช่วยกันเนี่ยเอาก็โอเคก็ช่วยช่วยกันไปนะครับส่วนพระเครื่องนะครับ รับเช่าหมดทุกสิ่งอย่างที่มีราคานะพระเครื่องพระบูชาของเก่านะครับยังซื้ออยู่เยอะแยะมากมายนะครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปวิ่งเนี่ยจะเป็นการวิ่งครั้งแรกของผมเพราะว่า หลังจากที่ผมผ่าตัดไส้ติ่งมาสองอาทิตย์สองอาทิตย์ป่ะวะ สิบห้าวันละสิบห้าวันแล้วก็จะไปวิ่งอยู่ตรงแถวแถวพระรามสองเนี่ยฮะจะลองดูหาที่วิ่งนะฮะออกกำลังกายสักครั้งหนึ่งนะครับค่อยๆออกกำลังกายเพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนๆจะโทรตามไปเตะฟุตบอลบอกว่ากูยังวิ่งไม่ไหวเลยนะครับยังวิ่งไม่ค่อยไหวเลย <laughs> นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอจะมาซ้อมก่อนนะซ้อมวิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเตะฟุตบอลนะครับกับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับก็คลิปดีๆอย่างนี้คอยติดตามนะครับบอยท่าพระจันทร์ เอฟ ซี นะครับก็ มาก็ถือว่าสนุกดีนะครับ โอ้โหใจเย็นลูกพี่ใจเย็นมันจะมันจะเลี้ยวใจเย็นใจเย็น ครับเดินทางมานะครับชั่วโมงกว่ารถติดมากเลยวันนี้นะครับมาเช่ามาซื้อแล้วก็กลับแล้วก็จะไปดูพระแล้วจะไปวิ่งเดี๋ยววันนี้นะจะมีดูพระตอนค่ำๆถ้าเกิดได้มีโอกาสไลฟ์จะมาไลฟ์ให้ดูกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์และติดตามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ